พี่หนูดีแล้วก็น้องมิ้วน้อย มาขอบพระคุณคุณแม่อินทุอ่อนนะคะ ที่ได้มอบอาหารเปียกของลูกแมว แล้วก็ของน้องหมา แล้วก็อาหารแมว ที่เป็นกระป๋องอะค่ะ ของไม่รู้ของอะไรก็ยังไม่ได้แกะนะคะ พร้อมกับอาหารเม็ดของอะไร Cat Enjoy นะคะ ให้กับเด็กๆบ้านสิชลนะคะ น้องมิ้วน้อยก็เป็นสมาชิกใหม่ของบ้านนะคะ โอ้ยเพิ่งจะเคลียร์ชุดเก่าหมดไป มีชุดใหม่มาอีกแล้ว ที่ได้รู้ชื่อ เพราะว่าพอดีมันมีชื่ออยู่ด้านหน้าค่ะ บางทีไม่สามารถเอ่ยชื่อได้ เพราะว่าไม่ มันไม่มีชื่อมานะคะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่ให้ความเมตตาเด็กๆบ้านสิชลเสมอมา แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ ที่บางท่านน่ารักมากอะค่ะ อะไร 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 คนสวยคะ คนสวยนี่เป็นไงคะ แต่งตัวกินอิ่มแล้วนะนะนั่นแล้วน้องล่ะคะ น้องอิ่มหรือยังคะ น้องอิ่มหรือยังคะ เป็นไงมั่งคะอ่ะคออยู่ข้างนอกเพียบเลยอันนี้ก็เป็นน้องมิ้วเหมือนกันค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ ตา ตาสองสีอ๋อไม่ใช่ อ่า ไอ้ลูกกอกมันโวยวายอีกแล้ว มันไม่สมตัวเล็กนี่ มันโวยวายเก่งนี่ เด็กๆก็ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านมากนะคะ ที่มอบสิ่งดีๆให้กับเด็กๆ แล้วก็คอยให้กำลังใจ คอยให้การ support ในหลายๆด้านนะคะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ อ้าวเล่นกันเล่นกัน เอาหัวจิ้ม อืมอ่ะพรีเซนเตอร์ อืม